อ่ะมามีเลยเน่ๆสบู่ไหนโชว์สบู่ให้มามีหน่อยเลย เออสบู่ก้อนละเท่าไหร่คะ สบู่ก้อนละเท่าไหร่คะ
นี่ตื้อปนี่ลูกตื้อปนี่
สบู่ก้อนละเท่าไหร่ลูก
เอาตื้อปนี่เอาตื้อปนี่
โอ้ยสบู่ก้อนละเท่าไหร่ลูก89 บาทไหม เออ อ๋อน้องจะเอาโออิชิ อ๋อน้องจะมาซื้อขนมที่เซเว่นนะคะน้องจะเอาโออิชิค่ะ เอาไหนโออิชิอยู่ไหน ไหนอะไหนโออิชิอยู่ไหน ไหนโออิชิอะลูก มาเซเว่นก็ต้องพาสบู่มาด้วย ไหน ไหนโออิชิอะ มีไหม
ดูตรงนี้
ไหนวะอยู่ตรงไหนวะโออิชิใบบุญ
นี่
มีไหมมีไหม เอาเปิดนี่เปิดเอาป้าเปิด เอาเปิดได้ไหมลูกไม่โออิชิอะไม่มีอะลูก
อ๋อนี่อยู่นี่
น้องนี่ทางนี้ค่ะทางนี้
มาดิมาดิมาดิ
ไปวนทางนี้ค่ะ
นี่เอาลงได้ดิ นี่นะตรงนี้
นู่นนู่นข้างบนค่ะข้างบน มันมีขวดเล็กกว่านั้นไหมอ่ะมีไซส์เล็กกว่านั้น
เนี่ย
ไม่ใช่เอารถนี้แหละเอารถนี้ ไปบุญนุ
นี่
น้อง
เนาะอันไหนมาพี่กัน
เอ๊โอ้ยชิใครวะ <laughs> สักที